อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวใส่ขวดเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ
คนละครึ่งเฟสสามห้ามลืมยืนยันตัวตน หากไม่ยืนยันจะไม่สามารถใช้สิทธิ์รับ สามพัน บาทได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่นะคะ ถึงจะมีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะคะ ก็ให้ลองเข้าไปที่แอปเป๋าตัง แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยมีแอปเป๋าตังให้ดาวน์โหลดมาก่อนนะคะ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตน แต่วันนี้เนี่ยที่เราจะมาพูดให้ฟังเนี่ยหมายถึงว่าคนเก่านะคะ เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวมาว่าคนเก่าไม่จำเป็นที่จะต้องยืนยันตัวตนนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้เลย แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ทางธนาคารกรุงไทยได้ออกมาแจ้งแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ต้องเข้าไปยืนยันตัวตนก่อนนะคะ คราวนี้เรามาดูใครที่ลงแล้วก็คือมาดูวิธีการเตรียมตัวยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการยืนยันตัวตนนะคะ มีง่ายๆสองวิธีนะคะ วิธีแรกเลยก็คือยืนยันตัวตนผ่านแอปกรุงไทย Next นะคะ หรือวิธีที่สองก็คือยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้านะคะ ก่อนอื่นเลยก็กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้กดเข้าไปที่หน้า G Wallet นะคะ ซึ่งพอกดเข้าไปก็จะเจอหน้าสิทธิ์คนละครึ่ง สิทธิ์ยิ่งใช้ยิ่งได้ สิทธิ์เราชนะนะคะ อันนี้ให้เรากดเข้าไปที่สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ หน้าถัดไปนะคะเราก็จะเจอว่า ยืนยันตัวตน กรุณาเลือกวิธียืนยันตัวตนนะคะ เราก็เลือกเลย ถ้าเกิดว่าใครที่มีแอปกรุงไทย Next นะคะ สามารถยืนยันผ่านแอปได้เลย หรือจะเลือกวิธีที่สองก็คือสแกนใบหน้าก็ได้นะคะ สำหรับใครที่มีแอปกรุงไทย Next นะคะ ก็เลือกกดที่แอปกรุงไทย Next ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็หน้าถัดมาก็จะเป็นให้เราใส่รหัสพินหกหลักของแอปกรุงไทย Next นะคะ ก็เป็นรหัสที่เราตั้งเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เป็นของเราเองเมื่อใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้รอรหัส โอ ที พี นะคะ จะเป็นเลขหกตัวนะคะ เมื่อส่งกลับมาแล้วนะคะ ก็นำรหัสหกตัวนั้นใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นข้อมูลบัตรประชาชน ชื่อ ชื่อภาษาอังกฤษเลขบัตรประชาชนของเรามานะคะ เราก็กดทำการยืนยันข้อมูลค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็ยืนยันตัวตนสำเร็จ แล้วก็แสดงหน้าหลักของโครงการนะคะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าสิทธิ์คงเหลือคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการยืนยันตัวตนสำหรับคนที่เลือกวิธีที่หนึ่งนะคะ แต่สำหรับคนที่เลือกวิธีที่สองนะคะ ก็คือยืนยันตัวตนโดยการสแกนใบหน้านะคะ ก็ให้เลือกกดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปก็จะเจอหน้าที่ขึ้นมาว่าให้เตรียมสแกนใบหน้านะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นเป็นรูปใบหน้ากลมๆของเรานะคะ ก็ให้เราทำการสแกนใบหน้าได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้แหละที่มันจะยากสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะสแกนไม่ค่อยผ่านกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครสแกนไม่ผ่านไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ยืนยันผ่านในส่วนของการสแกนใบหน้าในวิธีที่สองนี้แล้วนะคะ ก็ให้กดยืนยันข้อมูลค่ะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยยืนยันตัวตนกับโครงการรัฐไม่ว่าจะโครงการใดก็ตามนะคะ มาก่อนก็ให้เราไปทำการยืนยันตัวตนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าจะไปที่สาขาของธนาคารกรุงไทยก็ได้นะคะ เมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จก็จะขึ้นหน้าจอเหมือนกับวิธีแรกเลยนะคะ ว่าเรายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองนะคะ เราก็สามารถรอรับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม แล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้เลย ก็คือโครงการคนละครึ่งนี้จะให้ใช้สิทธิ์ได้วันละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โดยรัฐบาลจะออกให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และเราออกเอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็น สามร้อย บาทต่อวันที่เราสามารถใช้ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใช้ให้หมด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยใน หนึ่ง วันนะคะ ในวันหนึ่งเนี่ยเราจะใช้แค่ สิบ บาท ยี่สิบ บาทก็ได้นะคะ โดยรัฐก็จะออกให้ครึ่งหนึ่ง เพียงแค่นี้นะคะ ก็ง่ายๆแล้ววันนี้ทางเราข่าวใส่ขวดก็นำวิธีการยืนยันตัวตนมาฝากทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แจ้งสิทธิ์กับทุกๆคนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับเงิน สามพัน บาทจากโครงการคนละครึ่ง คือเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วทุกคนต้องทำการยืนยันตัวตนนะคะ หากไม่ยืนยันตัวตนจะไม่สามารถรับสิทธิ์นี้ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องจะได้รับทราบข่าวสารนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ